สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขนะคะ วันนี้ก็มาอีกวันหนึ่งนะคะ มาตามหาน้องหมาจร ฝั่งนี้ไม่เคยให้เขานะคะ อันนี้เขาไม่สบายมากเลยนะคะ เขาไม่สบายมากแม่เอาอาหารมาให้ลูก อย่าเห่าแม่แม่กลัวเอาลูก มากินข้าวเร็ว มากินข้าวเร็วเลยกินเลยลูก เร็วๆมากินข้าวมาลูกมา เร็วๆมากินข้าวแล้ว มากินข้าวเร็วลูก แม่เอาปลามาให้ลูก เอาให้เพื่อนกินด้วย นี่มาแย่งแล้ว ตัวดำมาแล้ว หมู่นี้น่าสงสารมากนะคะซอยนี้ เนี่ยลูกนี่ลูก ดำนี่ดำนี่ นี่ไงนี่ไง นี่ลูก เขาหิวมาก แต่ตัวขาวนี้เจ้าจ่าฝูง จ่าฝูงไม่ให้ใครกินด้วยเลย ไม่ให้ใครกินด้วยเลย นี่ไง นี่ลูก นี่ลูกเร็วเร็วเร็วนี่นี่นี่ นี่แม่วางไว้นี่อีกอันหนึ่งมาสิลูก มาเร็ว มากินลูก นี่ลูก นี่ดำนี่ดำนี่ นี่ลูกนี่นี่นี่โอเค มีการฉี่ ไอตัวนี้นะคะฉี่ ต้องการบริเวณเป็นของตัวเองไม่ให้ใครมายุ่ง เขาฉี่ตรงนู้นค่ะเขาฉี่ตรงนู้น เมื่อกี้แม่เห็นลืมถ่าย ห่วงบริเวณเหรอลูก เมื่อกี้แล้วเห่าแม่ เมื่อกี้แล้วเห่าแม่ไปหมดแล้วลูก เดี๋ยววันหลังแม่เอามาให้ใหม่นะระวังรถชนลูก วันหลังแม่เอามาให้ใหม่ เหมือนมีคนเอาข้าวมาให้เขานะคะเนี่ย ก็จะมีคนเอาข้าวมาตักวางไว้ตรงถนนแบบนี้ค่ะแล้วเขาก็จะมากิน แบบนี้นะคะ ตัวนี้ น่าจะไม่สบายมากเลยนะคะ แก่มากแล้วค่ะหนังเหี่ยวเลยน่าสงสารจังเลย แต่เขาทำตัวเป็นจ่าฝูงนะคะ เขาฉี่รถ